เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ทางการเมืองพลันที่ชาดาไทยเศรษฐ์รักษาการรมช.มหาดไทยประกาศขอถอนตัวจากโผคณะรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่ง โดยจะส่งชื่อซาบีดาไทยเศรษฐ์บุตรสาวไปเป็นรมช.มหาดไทย กระทรวงมหาดไทย3แทนอย่างไรก็ดีเจ้าตัวยังให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติสำหรับนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์เป็นบุตรสาวคนกลางของชาดาไทยเศรษฐ์กับเตือนจิตราแสงไกรจากพี่น้องทั้ง3คน ปานัชชาไทยเศรษฐ์คนโตอันธริกาไทยเศรษฐ์คนเล็กประวัติส่วนตัวซาบีดาเกิด 11 ตุลาคม 2527 ปัจจุบันอายุ 39 ปี 1 เดือน โดยเมื่อมกราคม 2565 ที่ผ่านมาเข้าพิธีแต่งงานกับชาเดฟอนันต์ ปาทาน ในมุมธุรกิจพบว่าซาบีดาเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อย 3 แห่งยังเปิดดำเนินกิจการอยู่ 1 แห่งได้แก่ บริษัทท่าทรายหนองมะโมงชาชีพจำกัดจดทะเบียน เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2560 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาทตั้งอยู่ที่ 272 หมู่ที่ 1 ต.หนองมะโมง อ.หนองมะโมง จังหวัดชัยนาทวัตถุประสงค์ร้านขายปลีกวัสดุก่อสร้างอื่นๆ ปรากฏชื่อกรรมการ 3 ราย ได้แก่ 1. นางสาวซาบีดา ไทยเศรษฐ์ 2. นายประพล จบศรี 3. นายเกรียงศักดิ์ แจ้งจิต นำส่งรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์ถือหุ้น 48% นายประพลจบศรีถือหุ้น 48% และนายเกรียงศักดิ์แจ้งจิตถือหุ้น 4% นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2566 มีสินทรัพย์รวม 2,998,090 บาทหนี้สินรวม 37,424 บาท มีรายได้รวม 6,181,816 บาท รายจ่ายรวม 5,786,008 บาท เสียภาษีเงินได้ 16,242 บาท กำไรสุทธิ 379,565 บาท